ทอง 8 เดือน พร้อมกินน่องพี่น้องครับ
ครับ
ราคาครับตรงสิ
19,000 บาทครับพี่
19,000 บาทพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
แนะนำตัวนะครับ
ครับผม มนัสฟาร์มนะครับผม มนัสฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านละโงงนะครับ ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผม
บอกไงว่ามื้อนี้บอกมีงัวราคาเอื้ออาทรฝากพี่น้องเกษตรกร
แม่นครับผม
บอกไงว่าผู้ใดมีเงินหน่อยก็สามารถต่อได้ทุกอย่างมื้อนี้เนาะบอกไงว่า
แม่น
ครับ มนัสฟาร์มมื้อนี้มีงัวมาจักตัวครับที่ฝากพี่น้องเกษตรกรมื้อนี้
โอ้ หลายตัวครับ นับบ่ถ้วนพี่
นับบ่ถ้วนเนาะ
ครับผม
ราคาแม่ท้องหลักหมื่น
แม่นครับผม
ปะเบิ่งตัวแรกครับวันนี้ครับพี่น้องครับ
เอาตัวนี้เลยครับพี่
เอาพี่น้องมื้อนี้มาบอกไงว่าหมูหันก็มาเห็นราคาถูกพี่น้องครับ บอกเลยว่าอันเป็นตาซื้อครับพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวแรกก่อน ตัวนี้เป็นงัวท้องครับตัวนี้ครับ
แม่นครับพี่
ผสมตัวได้ไปเนาะครับงัวตัวนี้
ผสมโตครับผม
ตัวนี้เขาบอกไงว่าโค้มโตมาเนาะ
ครับ
เขาสูงเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้
ประมาณ 130 ครับพี่
ประมาณ 130 บวกเนาะ
ครับผม
ผสมจักมื้อแล้วครับ จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ 7-8 เดือนแล้วครับพี่
พร้อมกินน่อง
แม่นครับผม
พี่น้องครับ ตัวนี้ผมว่าผสมว่า 7-8 เดือนพร้อมกินน่องเลยพี่น้องครับ
ครับ
ก็เป็นงัวไทยกลางเขาอยู่เนาะ
ครับผม
พี่น้องครับ ตัวนี้ก็สูงประมาณ 130 นะครับ เป็นว่า
ครับ
หันห้าตรงสี่นะครับ เป็นงัวทอง 8 เดือน พร้อมกินน่องพี่น้องครับ
ครับ
ราคาครับตรงสี่
19,000 บาทครับพี่
19,000 บาทพี่น้องครับ ก็คือซื้อหนึ่งได้สอง เลี้ยงมาเกินเดือนหนึ่งก็สิได้ลูกกับพี่น้องครับ เพราะว่า
แม่นครับ
งัวมันท้องแก่พี่น้องครับ ตัวนี้ 10,000 เท่าไหร่นะครับ
9,000 บาทครับผม
9,000 บาท อันนี้คือส่งฟรีป่ะครับนี่
ส่งฟรีครับผม
เอาพี่น้องครับ เป็นว่าส่งฟรีประกันทองมาตามนี้นะครับเนาะ
ครับ
ไปตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาทั้งพี่ครับพี่
เอาว่าไงวะพี่น้องครับ หันหน้างัวตะกี้ราคาหมื่นบ่มีนะพี่น้องครับ ราคาหมื่นคือเป็นราคางัวไทยขี้แก่นธรรมดา อันนี้เป็นงัวทองพร้อมพี่น้องครับ ราคา 19,000 บาท
ครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองครับ
ตัวนี้แม่ท้องแก่คือกันครับพี่
ตัวนี้ก็เป็นงัวท้องแก่กันนะครับ ตัวนี้
ครับผม
ตรงสี่มันไม่ได้ลูกตัวครับตรงสี่
ตัวสองในท้องนี่แหละครับ
เนาะ เพราะว่าเขามันกิอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นงัวตัวสองในท้องครับพี่น้องครับ
ครับผม
ก็เป็นงัวไทยกลางเขาเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้นะครับ ผสมว่าจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ก็สิได้ 8 เดือนคือกันครับพี่ 7-8 เดือนคือกัน
7-8 เดือนพี่น้องครับ ตัวนี้คือทับโตมาเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องครับ งัวสี่ครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ บ่มีคำว่าจ่อย
ครับ
นะ เพราะว่ามันเป็นงัวที่กินง่ายอ้วนนะครับ พี่น้อง เป็นงัวคลิปหูดำเครื่องเพชรดำพร้อมตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยกลางเขา ประกันท้อง 8 เดือน
ครับผม
ราคาครับตรงสี่
ตัวนี้ 19,900 บาทครับ
19,900 บาทเนาะ
ครับผม
ตัวนี้มันจะสดกว่าตัวนั้นเนาะครับ
แม่นครับ
เพราะว่าตัวนี้มันสิได้ความสด เพราะเพิ่งได้ลูกตัวหนึ่งพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ปะ ตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับ
ครับ เอาตัวนี้ครับพี่
ครับ มื้อนี้มีแต่ราคาหมื่นกว่าเนาะ มีน้ำมันมื้อนี้
ครับผม หมื่นกว่า 20,000 กว่านี่แหละครับ
บ่เกินนี่
ก็มีอยู่ 30,000 กว่าเนี่ยก็มีครับ
ครับ อันนี้มื้อนี้มาเบิ่งมือที่สามครับ ตัวนี้เป็นงัวใหญ่ขึ้นมากหน่อยหนึง
ครับผม
ประมาณ 135 ครับตัวนี้
ตัวนี้สูสีครับพี่
ประมาณสูสีเนาะ
ครับ
ตัวนี้ผสมไปครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องได้ 6 เดือนกว่า 7 เดือนนี่แหละครับ
ผสมตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมโตคือกันครับพี่
เอาพี่ครับ ตัวนี้ผมว่าผสมโคมโตมาพี่น้องครับ ประมาณ 6 ถึง 7 เดือนเนาะ
ครับผม
ครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าได้เป็นงัวเฟรมใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึงครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็หันจะเป็นงัวเฟรมกลาง นี่จะเป็นเฟรมใหญ่ขึ้นมาจากก้อนจักหน่อยหนึงนะครับ พี่น้อง ก็ โคมโตมาเนาะ
ครับ
มีตำหนิครับว่าตัวนี้
บ่มีครับพี่บ่มี
ตัวนี้ตำหนิบ่มีเนาะว่าไงว่าคือว่าไงเอาไปเลี้ยงพี่น้องครับให้ไปถือ
ครับผม
อาหารถือเฟี้ยงก็ดีเขาก็ดีอ้วนก็นี่พี่น้องครับแล้วก็ล้อรุ่นลูกเขาครับ กจุดเด่นก็คือเรื่องความโบดเนาะคลิปหัวดำประเภทดำครับ จะบาทครับตรงสิ
ตัวเดียว 22,000 บาทครับ
22,000 บาท
ครับผม
ราคาจะบ่แพงเนาะในหัวทองอีกตั้ง6
แม่นครับ
เดือน แม่นบ่นี่ตั้ง6
ครับ
เดือนเนาะ
6 เดือน7 เดือนแล้วพี่
6 ถึง 7 เดือนนะครับวันนี้
ครับผม
ก็ถือว่าราคาถือ22,000 บาทพี่น้องครับ
ครับ
ปะ ราคาถือพวกพี่น้องผมบอกเร็วพร้อมเดี๋ยวบอกสาๆก่อนพี่น้องฟังว่าท่านตัวแรกครับก็คือ19,000 บาท ตัวที่สอง19,500 บาท ตัวที่สาม22,000 บาท ราคา งัวทองพี่น้องครับงัวทองว่างพี่น้องครับ ราคาโคตรถึงเลยนะครับ อ่ะมาเบิ่งตัวที่สี่ครับตัวนี้
ตัวนี้ครับพี่
ตัวนี้จะเป็นงัวบามันเขาโลนเนาะ
ครับผม
โลนธรรมชาติพี่น้องครับเป็นงัวเขากิพี่น้องครับ ตัวนี้สูงมากเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้
143ได้ไหมพี่
ประมาณ143เนาะ
ครับผม
ผสมไปครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ท้องใน6 เดือนครับพี่
ท้อง6 เดือนนะครับ ผสมตัวได้ไปเนาะครับงัวตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ท้องกับ อย่างว่าผมก็จำไว้อยู่มันบ่ได้เอาใบมาเนาะ
อ่ะผมเองแต่ว่าผสมหลอดมาเนาะ
แม่นครับใบหลอดมีครับผม
ตัวนี้ครับเพนว่าผสมมีใบมีหลอดครับตัวนี้ครับเป็นงัวโค้งสั่งคือเป็นงัวเฟรมกลางๆง่ายๆพี่น้องครับเพราะเป็นโลนพร้อมตัวนี้ครับเป็นงัวบามันเลือดสูงครับเพราะว่า โลนธรรมชาติพร้อมตัวนี้ครับ
ครับ
ตรงสีมันได้ลูกตัวครับตัวนี้
ตัวนี้ได้2 ตัวแล้วพี่
สองตัวตัวที่สามวันที่เขาไปเนาะ
ตัว3 ในท้องครับแม่นครับผม
พี่น้องครับตัวนี้คือได้ลูกสองแล้วลูกสามกำลังไปนะครับ
ครับ
เอาไปกินหยายดีครับพี่น้องครับเพราะว่ามันอาจจะเลี้ยงได้ตัวมันได้จอยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเลี้ยงดีสีให้มันอ้วนงามพี่น้องครับง่วงงามคุณก็อ้วนเนาะ
ครับ
หาหน้าตรงสี่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
27,500 บาทครับ
27,500 บาท
ครับผม
มันก็ตามราคาเนาะเพราะว่าหันหาเลี้ยงอ้วนก็นี่ก็ต้องเป็นราคา40,000เนาะ
แมนครับ
แต่นี่คือเป็นราคาที่ว่ามันบ่ค่อยอ้วนปานใดพี่น้องครับแต่ว่าห้องไว้คือ 27,500 บาทพี่น้องครับ
ครับผม 7,500 บาท ครับผม
ไปะตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับ
ตัวต่อไปนะครับ เอาสายดำครับพี่
ครับไปะ ตัวนี้มีแต่ราคา20,000กว่าพี่น้องครับ แบบนี้พี่น้องสามารถซื้อได้มาเบิ่งได้พี่น้องครับตัวตรงตัวจริงครับเพราะว่าอย่างถ้าซื้องัวแบบนี้มันเป็นงัวที่เขา เลี้ยงไปมันอ้วนไปหนาครับบ่คือจะงัวแม่ลูกเนาะมีแต่จอยไปหนา
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวดำเนาะ
งวดดำครับพี่
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
143บวกลบครับพี่
สูงประมาณ143บวกลบเนาะ
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้สูง143บวกลบก็คือในเรื่องความสูง นะพี่น้องครับแล้วก็เม็ดก็คือสีดำพี่น้องครับเครื่องเพชรดำคลิปหูดำพี่น้องครับดำทุกอย่างเนาะ
ครับผม
ผสมตัวได้ไปน้องครับว่าตัวนี้
ตัวนี้ ผสมช็อกโกแลตไว้ครับ
ผสมช็อกโกแลตไปเนาะครับเนาะ
ครับผม
ช็อกโกแลตจะให้เรื่องเม็ดสีเนาะสีแล้วก็เนื้อหนังนะครับเนาะ
ครับ
หันห้าตัวนี้ผสมไปจากมือแล้วครับ
ตัวนี้ได้3 เดือนกว่าครับพี่
ผสมได้3 เดือนกว่าเนาะประกันทองนะครับเนาะ
ครับ ประกันทองครับตรวจแล้วครับผม
ตัวนี้เพิ่นบอกว่าประกันทองประกันตำหนิพี่น้องครับวันนี้เพราะว่าตรวจทองแล้วครับ
ครับ
หันห้าตัวยังสี่นี่งวดสีดำสีเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 27,500 บาทขึ้นครับพี่
27,500 บาท
ครับผม
สมัยในกี่กับ30,000กว่าเนาะเกือบ40,000เนาะหันเป็นว่าใส่เฟรมนี่เนาะ140บวกนี่
แมนครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ทองง้อหลอดพร้อมพี่น้องครับตัวนี้ที่นะครับ ป่ะตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาสีขาวครับพี่
พี่น้องครับบอกไงว่าทุกมือนี้เนาะง้อถือคักพี่น้องไปเปรียบเทียบกับราคาปีที่แล้วคนละเรื่องกันเลยครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นง้อ ที่สมบูรณ์ที่สุดในมือนี้เนาะมันว่าครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นง้อเฟรมใหญ่อ้วนครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่สูง
ครับ ครับผม
ตัวนี้ผสมตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมช็อกโกแลตขึ้นครับพี่
จักเดือนครับผสมไว้นี่
ตัวนี้ได้6 เดือนครับผม
ผสมใน6 เดือนเนาะ
ครับ
พี่น้องครับคุณว่าผสมช็อกโกแลตไป6 เดือนครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องอ่างครับพี่น้องครับ ความสูงประมาณ140บวกเนาะ
ครับผม
43 44พี่น้องครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อ่างใหญ่ครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นงัวที่น่าจะให้ลูกดีครับแล้วก็น้ำไตก็ดีครับพี่น้องครับลิ้นกระชับพี่น้องครับแล้วก็ อ่างใหญ่ลำตัวยาวพี่น้องครับก็คือว่าไงว่าตัวนี้ขึ้นน่าจะให้เนื้อหนังดีครับเพราะว่าเขามีอ่างที่ใหญ่นะครับ หาหน้าตัวสี่ครับราคาเลยครับตัวนี้
29,500 บาทครับ
29,500 บาทประกันทองก็ได้ครับตัวนี้
ครับผม ประกันทองประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
ครับเพิ่นว่าประกันทองก็ตามนี้สมัยในสี่ตรงสี่หา60,000พี่น้องครับสมัยในกี้เพราะว่าเป็นงัวเฟรมใหญ่เนาะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้นะครับนี่เนื้อหนังดีนะครับเป็นบามันสมัยเก่าปะตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอา แม่ไส้150ครับพี่
150พี่น้องครับอันนี้ผมงัวใส่150เอาตัวใดก้อนนี้ครับ
ตัวนี้ครับพี่
เอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้สูง150บวกนะครับมันบ่
ครับผม
ตัวนี้นี่ผสมไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมกับวิโก้2 ล้านได้3 4เข้า4 เดือนแล้วพี่
พี่น้องครับเราผสมแล้วเป็นงัวใส่ยักษ์เนาะสูง 150บวกครับพี่น้องครับก็คือเป็นงัวลูกกระทบฮินดูบาซินพอคลิปหูดำแข้งขากระใหญ่พี่น้องครับเหลือเครื่องเพชรกระดำพี่น้องครับตัวนี้ครับ
ครับผม
ประกันทองเนาะ
ครับผม
วิโก้2 ล้าน
แม่นครับ
ประมาณ3 เดือนเนาะครับ
3 เดือนเขา4 เดือนครับผม
เขา4 เดือนเนาะตัวนี้ครับเพนว่าผสมแล้วจุดเด่นคือเรื่องโครงสร้างครับงัวตัวนี้
ครับ
โครงสร้างเม็ดสีนะเป็นลูกกระทบทันลูกบามันครับปุ๊บกว่าที่ได้เรื่องเนื้อหนังครับว่าพี่น้องครับ หันห้าตัวทั้งสี่เนาะมีตำหนิมาของงัวตัวนี้
บ่มีครับพี่บ่มี
มันได้ลูกตัวของตัวนี้ครับ
ตัวสามในทองนี่แหละครับ
เพนว่าตัวที่3ในทองเนาะ
ครับผม
เอาหันห้าตัวสี่ราคาเลยครับตัวนี้
32,500 บาทครับ
32,500 บาท
ครับผม
ผมบอกฟังบอสมัยกี้ผมขายไป3 ปีที่แล้วผมขายตัวสี่กับ80,000ครับ
แม่นครับ
ติดทองเพราะว่าตะกี้มันราคางัวมันแพงเนาะ
แม่นครับ ครับ
บัดนี้มีงัวโค้งสั่งไงพร้อมตะกี้เขาขาย7-8 หมื่นก็ขายได้
ครับ
ตอนนี้ห้องมาที่อะไรครับตัวนี้
32,500 บาทครับ
32,500 บาทพี่น้องครับกับราคาพอต่อพอเป็นงัวใส่ยักษ์พี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ไปให้เบื้องตัวต่อไปครับที่นี่นะครับ
ตัวต่อไปครับทางพี่ครับ
ตัวนี้ป่ะครับ
ตัวนั้นบอครับพี่เอาตัวพี่
ตัวนี้พร้อมส่งเลยป่ะครับ
ครับผม
เอาพี่น้องผมบอกเร็วๆมือนี้ครับ <laughs> เปล่าเดี๋ยวแลนเอาหาทางฟังมาทันพี่น้องก็จะถามว่าเบิ่งคลิปวนไหม แล้วก็ตัวใดงามๆพี่น้องก็ได้ก็มาต่อเอา
ตัวนี้ครับทองแก่ขึ้นครับพี่นี่
ตัวนี้มันน้ำลงเหรอครับตัวนี้
นมมาแล้วครับ8 เดือนกว่า9 เดือนมั้งครับพี่
ตัวนี้ผสมตัวใดไปเนาะครับตัวนี้
ตัวนี้ อาจจะเป็น CY178 หรืออย่างนี้ครับ ผมก็จำไม่ได้
อ่ะ CY178 เนาะ
เดี๋ยวค่อยโทรมาถามนะครับ ใบหลอดครบทุกตัวนะครับ ที่นี่นะครับ
ครับว่าไงว่าเขาจำซื้อบ่ได้เห็นป่ะครับ
แมนครับผม
แต่ว่าตัวนี้คือผสมหลอดนะครับ
ครับ
พร้อมกินน่องเลย
แมนครับพี่
ตัวนี้มันสูงแทงว่าตัวนี้ครับ
145บวกนะครับ
145บวกเนาะ
ครับผม
คือผมเบิ่งตัวนี้คือนมมันลงแล้วแล้วก็
ครับ
เครื่องเพชรกับย่างนะพี่นะครับรอแค่รุ่นกินน่องซื้อพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับเบิ่งแล้วบ่โดนนะครับ
ครับผม
ว่าน่าจะเกินเดือนในกินน่องผมว่านะครับ
ครับ
ตัวสี่ไม่ได้รู้ตัวครับว่าตัวสี่ครับ
ตัวนี้นี่ได้ลูกตัวเดียวนะพี่ แต่เพิ่นเป็นงัวเขายาวนะครับ
แม่นปะครับเป็นงัวเขาเงาเนาะเป็นงัวพันธุ์กระทบมันสีออกเขากับโครงสร้างก่อนเนาะ
แม่นครับ ครับผม แม่นครับผม
อันนี้ตัวที่สองก็สีไปเนาะครับเป็นบ่
แม่นครับ
หาหน้าตรงสีราคาเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เอา 31,000 บาทครับพี่
31,000 บาท
ครับผม
พี่น้องครับคนทองไว้31,000 บาท ผสมงัวบะมันเลือดลอยไปพี่น้องครับตัวนี้มีหลอดมีใบประกันทองพร้อมกินน่องตัวนี้ครับทองไว้31,000 บาท
ครับผม
หน้าตรงสีบ่ได้ขายก็เสื้อหน่อยมาเด้อ
ครับผม
เพราะว่าตัวไงครับอันที่เนี่ยคือไทยครับป่ะตัวต่อไปตัวไหนครับ
ครับ แม่สาวท้องแรกครับพี่ นี่ครับ
อ่ะพี่น้องครับวันนี้ว่าแม่สาวทองแรกครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นงัว บามันเลือดสูงเนาะสิเนาะ
ครับ
ได้เรื่องความโบดเข้มพี่น้องครับคลิปหูดำแข้งขาสมส่วน เครื่องเพศกระดำนะครับ
ครับผม
ลำตัวกับยาวลำตัวยาวพี่น้องครับเป็นเสี้ยงพื้นผ่าตัวนี้ครับ มันเป็นลูกตัวแรกอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ผสมตัวได้ไปเนาะครับว่าตัวนี้
ตัวนี้ ผมก็จำใบบ่ได้เนาะพี่
อาจจำไม่ได้ แต่ว่าเป็นเลือดลอยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ มีใบมีหลอดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยโทรมาถามอีกทีนึงนะครับ
มีใบมีทุกตัวเดี๋ยวคอยให้เบิ้งที่หลังเนาะ
แม่นครับผม
นะครับเวลาพี่น้องเขามาต่อเอาครับแต่ว่าจำไม่ได้ว่าลูกตัวใดเนาะ
ครับ
ตัวนี้มันผสมกันเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ได้6 เดือนครับพี่
6 เดือน
ครับผม
ตัวนี้ประกันทองครับตัวนี้
ประกันครับ ประกันตัวแล้วนะครับ
พี่น้องครับตัวนี้ผมว่าประกันทองเป็นแม่สาวทองแรกครับ6 เดือน ลังสี่ราคาเลยครับตรงสี่
29,500 บาทครับ
ฮะ
29,500 บาทครับผม
29,500 บาท
ครับ
ว่าหันผมสื่อตัวตรงสี่ผมสื่อไป34,000 35,000ครับว่านะ
<laughs> ครับ
ทองกัน7 เดือน
ครับผม
อันนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
29,500 บาทครับ
29,500 บาทประกันทอง
ครับผม ประกันทองครับผม
6 เดือน
6 เดือนครับ
โอ้พี่น้องนะครับ ผมซื้อโต๊ะหัน30,000กว่าตอนนี้ลดลงมาอีกประมาณ4-5,000พี่น้องครับราคางัวลงไปประมาณสี่ผมว่าเป็นซื้อครับเพราะเป็นลูกตัวแรกความครับพี่น้องราคาสุดคุ้มเลย29,500
แม่นครับ
บาท
ครับผม
ป่ะตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไป
ทางนี้แม่นบ่ครับบ่แม่นเนาะ
เอา บอกครับพี่ เอาเป็นสายขุนนะครับพี่
เอาเป็นงัวขุนเนาะสายขุนนะครับพี่นี่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งอันนี้เป็นตัวต่อไปเป็นแม่ลูกตัวผู้ใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผม
แม่ท้องว่าง
แม่นี่ผสมแล้วครับ แต่ว่านี่เขาเอาไปรุ่นเอานะครับผม
แม่ผสมแล้วไปรุ่นเอาเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าลูกนี่ลูกตัวผู้
ครับผม
ตัวผู้กับไส้ใหญ่พี่นะครับ ตัวนี้คือว่าพร้อมขุนแล้วเนาะ
แม่นครับ ครับผม
ตัวนี้นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้แม่ผสมแล้ว
ครับผม
ล้อรุ่นเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเอิญว่าง้อไปเอาขุนเอานะครับ
ครับ
ราคาครับคมนี่
ราคาโคมนี่เอา 30,000 5,500 บาทครับพี่
35,500 บาท
ครับผม
ถึกตัวละ17,500 บาท
ครับ
17,000 กว่าบาทพี่น้องครับตัวนี้ เอาเขาตีลูก17,000ตีแม่17,000พี่น้องครับ ราคานี่เป็นราคาสุดคุ้มนะพี่น้องครับ
ครับผม แม่กับไส้150บวกขึ้นนะพี่
แม่กับไซยักษ์เนาะ 150บวกเนาะ
ครับ ครับผม
เอาพี่น้องครับเพราะว่าแม่ก็เป็นงัวไซยักษ์สูง150บวกครับตัวนี้ยังให้พี่น้องเบิ่งก็ได้นะครับ พี่น้องแค่เขาบสนี่อ้วนซื้อครับเพราะว่าลูกอาจจะดูดนมเป็นลูกตัวผู้พร้อมทั้งทีนะครับ พี่น้องนะครับ
ครับ
ไปะตัวต่อไปตัวไหนครับ
ตัวต่อไปก็สายขุนเงินครับพี่นี่ สีแดงนี่ครับ
ครับสายขุนตัวไหนเนาะตัวนี้ป่ะครับ
แม่นครับผม
แสดงว่าว่าได้ท่านนี่มีลูกนะครับตัวนี้
แม่นครับ ตัวนี้บ่ได้ลูกมันแยกลูกออกครับพี่
ครับเพิ่งแยกลูกเขาเนาะแมงงัวแม่จามเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวใส่150บวกขึ้นมาครับตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้เป็นงัวใส่ไงพี่น้องครับ150บวกสายขุนครับเป็นงัวบดแดงเข้มได้พี่น้องครับ
ครับ
อันนี้คือขายในราคาทองว่างเนาะ
แม่นครับผม
มีตำหนิครับผมตัวนี้
ตัวนี้บ่มีครับพี่
บ่มีตำหนิเนาะเป็นงัวแยกลูกออกมาพี่น้อง
ครับ ตัวนี้ก็ผสมให้แล้วนะครับ ผสมกับพอพันธุ์อยู่ในคอกนี่แหละครับพี่
อ๋อผสมพอพันธุ์คุ้มฝูงของเขานี่
ครับผม
ผสมในมือทั้งหมดตัวนี้
ตัวนี้ได้รอบกว่าๆครับเอาไปรุ่นเอาเลยนะครับ
ได้รอบกลัวๆแล้ว อ๋อปกติแล้ว
แต่ว่าเขาสิขายราคาโค้งราคานี่นะครับ
คือบอกไงว่าเขาบอกได้ว่ามันผสมแล้วไปรอรุ่นเนาะแต่บอกให้พี่น้องฟังก็คือว่าเขามีพ่อพันธุ์อยู่นี่สองตัวครับอยู่นี่
แม่นครับ แม่นครับผม
แล้วก็เขาผสมกันไปแล้ว
ครับ
วันนี้เอาไปรุ่นเอาเองนะครับ
ครับ
หาหน้าราคาแบบว่าตีเป็นราคาทองบางได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เอา 20,500 บาทครับพี่
20,500 บาท
ครับผม
โอ้พี่น้องครับจะไปต่อเถอะนะครับหาราคานี่พี่น้องมึงเด้องัวตัวบอกง่ายหนึ่งงัวแดง150บวกครับพี่น้องครับเป็นงัวโบทพร้อมคลิปหูดำเครื่องเพชรดำ
ครับ ครับ
ห้องไว้20,500 บาท
ครับผม
ตายพี่น้องนะครับ ตัวบอกง่ายตัวทอสร้างนะครับตัวนี้ ราคา20,000กับ500 บาท
ครับผม
หันว่าได้ขายเลิกกันเขาว่าต้องมาบอกกันอีกเพราะว่าผมอยากให้คลิปนะครับ
ครับ
เบิดไหมครับมือนี้
นี่อยู่พี่ทั้งนี้ครับ
ไปนะครับพี่น้องเบิ้งครับมือนี้นะครับมีหลายตัว แต่ว่ามีแต่ตัวราคาถือๆพี่น้องครับ
ครับผม
แล้วก็ผมเบิ่งแล้วหอนห้าปกติสมัยตะกี้ผมมีชื่อเสียงเนาะ
ครับ
บ่เกิน10 นาทีหมดเกลี้ยงครับเพราะว่าคนเบิ่งแล้วก็แตกมาซื้อเพราะมันราคาถือ
ครับ
แต่วันนี้พี่น้องเบิ่งเอาตัวจริงตัวบางงามตัวใหญ่อยู่นะครับ
ตัวสายดำครับ แม่ท้องครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้แม่ทองใส่ใหญ่เนาะ
ครับผม
เป็นลูกกระทบเนาะ สายหู
เกือบครับผม
เอาพี่น้องครับตัวนี้เพิ่นบอกว่าเป็นลูกกระทบสายหูครับก็สูงประมาณ150ครับตัวนี้
ครับผม
ผสมตัวได้เป็นเนาะครับว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ผสมมาสติงเล่ครับ
ผสมสติงเล่
ครับผม
พี่น้องครับว่าผสมสติงเล่ไว้จักมือนะครับตัวนี้
ตัวนี้ได้7 เดือนแล้วพี่
7 เดือนประกันทองเนาะ
ครับผม ประกันท้องครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นงวดสายดำคือคลิปหูดำเครื่องเพชรดำโค้งสร้างดีพี่น้องครับ150บวกนะครับ
ครับผม
ราคาครับ
ตัวนี้เอา 31,000 บาทครับพี่
31,000 บาท อันนี้คือแม่ทองสติงเล่เนาะ
ครับผม
สติงเล่เป็นงัวที่ให้ลูกเก่งนะครับแล้วก็เป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กามปูฟาร์มครับตัวนี้แล้วก็ประกันทองพร้อมพี่นะครับไปะตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปแม่ลูกครับพี่นี่
โอ้ลมแห้งเนาะครับเนาะ
ครับ
หันผมไม่กันลมนี่พี่น้องฟังรู้เรื่องนี้ครับเพราะว่ายังลมเข่าหมดครับอันนี้ผมก็มีแนวกันลมไว้ ขนาดอยู่กันยังบ่ได้ยินเสียงกันเพราะลมแห้งครับมื้อนี้นะครับบอกเลยว่าลมแห้งอีหลีนะครับ
แม่ลูกตัวแม่ครับพี่
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับผม
พี่น้องครับวันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ อันนี้แม่สูงวันเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่ก็อายุประมาณ140บวกลบครับพี่
แม่อายุ140บวกลบเนาะ
ครับผม
แต่ว่าให้ลูกเก่งเนาะ
ครับ
สีแดงพี่น้องครับตัวนี้ลำตัวยาวพร้อมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าแม่ให้ลูกเก่งคักตัวนี้ครับ เอาแม่ลูกคนนี้ราคาได้ครับ
แม่ลูกคู่นี้เอา 27,500 บาทครับ
27,500 บาทพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
หูหูเชือกน้ำเนาะ
แมนครับผม
จับได้ใบได้
แมนครับ
นะครับ เอาพี่น้องครับตัวนี้ก็คือ แม่นี่ถือว่าให้ลูกเก่งเกินโตครับให้ลูกสีแดงเข้มด้วยนะครับเนาะ
ครับผม
ไปะตัวต่อไปตัวไหนครับเบิร์ดไป
ตัวต่อไปแม่ลูกหัวหล่นทั้งคุณพี่เดี๋ยวผมไล่ลูกมันไปครับ
อ่ะโอเคนะครับตัวไปเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ให้ตัวผู้บ่ลูกครับพี่น้อง
ไปหาแม่ไป
ไปพี่น้องครับแลนเอาปันว่ามาราธอน100 เมตรต้องขอโทษนะบอกเร็วเกินไปผู้ใดฟังว่าท่านนะครับพี่น้องแต่ว่าเบื้องตรงว่า อยู่นี่ราคาพอฟังครับก็คือราคาเริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทแม่ตัวบอกง่ายกับห้องไว้แค่15,000พี่น้องครับราคาถือคักนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวแม่ครับผม
เอาตัวแม่มาครับนี่
ครับ
ตายใส่แว่นตาซีตากับมองไม่เห็นพี่น้องครับเดาเอาคือหรอก <laughs> เอาแต่ว่าเป็นง่วงงามพี่น้องครับก็คือแม่เขานี่เป็นง่วงหัวโลนเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับเป็นง่วงหัวโลนแล้วก็เฮ็ดเขาอย่างดีครับแล้วก็จุดเด่นคือลำโตยาว
ครับ
แข้งขาสมส่วนลำโตยาวพี่น้องครับ
ครับผม
แล้วก็มองง่ายว่าหาท่าเต็มสี่เป็นหนาให้ยังเดือดร้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะเป็นง้อเอฟเนาะทุกทีว่า
ครับ เป็นลูก CY096 ครับพี่
เป็นลูกสาว CY096
ครับแต่ว่าบ่ได้ใบมาเลยครับ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับอันมันลูกตัวอะไรวะตัวนี้ครับ
ลูกตัวเดียวนี่ครับตัวนมต้นครับนี่แมนครับ
ลูกตัวแรก
ตัวสองนี่ผสมได้เดือนนี่แหละครับ
ผสมในเดือนหนึ่ง อันนี้ลูกตัวไหนครับงวดตัวนี้ครับ
ตัวนี้เพิ่นว่าลูก KF31 ครับ
ลูก KF31 ในตัวแม่พร้อมเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับเป็นว่าลูก KF31 นะครับในลูกตัวแม่พร้อม แต่ว่าถือว่าให้ลูกโครงสร้างดีอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะราคาโง่แพงเขาเจ้าก็ได้บ่ให้กินอาหารครับมันก็ได้บ่อ้วนสมบูรณ์ไปได้ครับพี่น้อง
แมนครับ เดี๋ยวผมดึงใส่กันกันพี่
เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ แต่ว่าแม่นี่ประกาศอันท้อง อันนี้ท้องเนาะ
ท่านในท้องครับเอาไปรุ่นเอาครับผมผสมไม่ได้เลยครับเนี่ยครับ
ผสมไว้เอาไปรุ่นเอาเนาะ เอาพี่น้องครับเบิ่งนะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับลูก KF31 แม่ CY096 พี่น้องครับ เอาถามราคาเลยครับ
59,500 บาทครับ
59,500 บาท
ครับผม
สมัยตะกี้เลยนะแม่ตัวเดียว ราคากับโกนหา60,000แล้วเนาะ
แมนครับ ครับผม
ตอนนี้แถมลูกพร้อม แล้วก็แม่ผสมแล้วนะครับ
ครับ แมนครับ
หาหน้าพอดีเงินมาถึงแยกได้ครับตัวนี้
แยกได้ครับพี่
หาหน้าทัวเงินมาถึงก็แยกได้แยกแม่ก็ได้แยกลูกก็ได้ที่นะครับเนาะ
ครับ ครับ คอยโทรมาถามเอาครับผม
อ่ะโอเคพี่นะครับ อันนี้คือเป็นราคาที่บอกได้ว่าประวัติศาสตร์คือตะกี้งัวโฮโลนนี่ราคาตั้งก็7-8 หมื่น ทองวางกับ7-8 หมื่น
ครับ
ทุกวันนี้ก็คือผสมให้แล้ว2 เดือนท่านตรวจทอง
ครับผม
แถมลูกอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับซื้อ2รุ่น3 59,000 บาทเนาะ
ครับผม
อ่ะโอเคหมดไหมครับที่นี่
หมดแล้วครับพี่
โอ้นะครับบอกเร็วครับมือนี้เขาสองคนนะครับ
ครับผม ครับ
เอาที่นี่นะครับมีอย่างที่ฝากถึงพี่น้อง FC มานะครับมือนี้
ก็ ขอบคุณนะครับ FC ที่เพิ่งติดตามมนัสนะครับเนาะก็ขอบคุณ FC พี่หมูหันนะครับ จะได้กับฝากเนื้อฝากตัวนี้นะครับผม
ครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อช่องทางได้นะครับ
กับไลน์ ID กับ ID ไลน์กับ 0653256642 ครับผม
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook นะครับมนัสฟาร์มครับผม
ครับ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้บกวนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ